เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องก้องโอ้โหนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องก้องโอ้โหนะครับแล้วก็อยู่กับจีโน่เช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราก็มาต่อกันเลยกับ Return of the Jedi ภาคที่ 6 ของซีรีส์ ไตรภาคแรกของ Star Wars นะครับ มาเรามาเล่นกันเลย
แต่ภาคสอง
มานะครับ มากับ Death Star โอเคครับ
ภาคสอง
เป็นการจัดรูปขบวนที่แย่มาก Death Star ภาคใหม่ที่ยังสร้างไม่เสร็จ
<laughs> ล้มวันต่อ
มันเป็นแค่ชุด
You have done well, Lord Vader. And now I sense you wish to continue your search for young Skywalker.
เราทำได้ดีมากหรอเวด้าแล้วเรา ก็รู้สึกได้ ถึง สกายวอล์กเกอร์ได้
Yes, my master. Only together can we turn him to the dark side of the Force.
ใช่ท่านอาจารย์ เราก็จะ ทำให้เขาเข้าสู่ dark side ได้ ช็อตไฟฟ้าเล่นแม่งเลยทำฉาก เปิดตัวไม่เท่เลย
Of course I'm worried, and you should be too. Lando Calrissian and poor Chewbacca never returned from this awful place.
ทั้งฮันโซโลไม่เคยกลับมาที่นี่มันที่แย่มาก อย่าไปแน่ใจเลยกับที่นี่นะ โอเคเรามาเล่นดอยกันเฮ้ยมาถึงโน่ก็แยกร่างเลยเหรอ
ไม่ได้กดอะไรเลย
No.
อ๋อเหรอ
You know, on second thought, I'm sure Master Lando and Chewbacca can handle themselves.
โอเคเรา ต้องไป
Perhaps we should...
ชิวบักกะกับลอนโดสามารถช่วยเหลือ
ก็
Oh, all right.
เขาเองได้
But there's no need to get personal.
เราต้องไม่เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัว
It appears this calls for your expertise, Artoo.
มา ปึ๊บมา ดัน อันต่อไป โอเคโอ เคเรียบร้อย confirm เรียบร้อยเปิดเรียบฮะ
Well, yes, it does rather look like a doorbell.
มา ลุยกันเลย ลุย
เริ่มเลย
I suppose that...
แผนไปช่วยฮาน
แผนที่จะช่วยฮาน
ยานพอมาประกอบเป็น LEGO ไม่มองไม่ออกคือยานอะไรเลย
ใช่ใช่ใช่บางคันนี้มันมองดูไม่รู้เรื่องเลย
อยาก
อ๋อมันคือกระดิ่งอันใหญ่
There doesn't seem to be anyone here. Let's go back and tell Master Luke.
ไม่มีใครอยู่ที่นี่
เอาโดนโดน
Goodness gracious me.
เกิดอะไรขึ้น
Artoo, wait, my dear.
อาทู รอก่อน
เอ้า
โอ้มันชิลเหลือเกินที่นี่
อ๋อไปอีกทาง
เอ้า ทำไมชีวิตมันโดนจับอ่ะ
มีหลายทาง ไม่ใช่ชีวีชีวีจับ
ชีวิต
เจ้าหญิงอ้าวเดี๋ยว
ไม่ชีวิตโดนจับมาเจ้าหญิงปลอมตัวเข้ามา
ชีวีโดนจับ ช่วยน้องฮานนะฮะ
ไป
Play along, Chewie.
ชี วิตามมา
I'm taking you to Jabba.
อย่าตุกติกอย่าทำให้มัน รู้ตัว
We gonna blow our cover or find a more subtle route?
เดิน เฉยๆเราจะไปทางที่ง่าย ที่สุด
Stay close, Chewie.
อยู่ใกล้ๆกันไหม
I'm not undoing the handcuffs.
โอ้โอ้เดี๋ยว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 
Now stop asking.
Stop asking เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโนใจเย็น ไปไงเนี่ย
เฮ้ยดาบโคตรเท่
มันเป็นกระบองสายฟ้าเฉยปะ นี่ไงต้องเดินตามทางมันมีทางอยู่ นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้อันนี้เดินตามมา
นี่มัน
อันนี้ อันนี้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 นี่นี่ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไป เดินไป ชีวิตตามมาชีวิต
Yoga.
กดปุ่มแดงได้ไหมไม่ได้มันยิงแบงอยู่ โอ๊ยโดนดัน
อ้าว
ไม่อ่ะ ก็จะกดปุ่มแดงเองไม่ได้ก็ไม่ได้ไปแล้วงอน
ใจร้ายว่ะ <laughs>
โอเค ปึ๊บ
ไปทางไงเนี่ยอ้าวไปไงวะ แล้วโดดลงไปได้ไหม
เอ้า โน่มันมีไอ้นี่อยู่อะทางข้างๆมันมีบันไดอยู่
ทางไงโอไปกดหน่อยนะข้างหลังอะ
คืออะไรอ๋อยิง
มันไปประกอบ
อ๋อ
อ้าวไม่ใช่วะ อ้าว
บันได
ยังอะชีวิตตายแน่เนี่ย
ไม่มันมีบันไดอยู่ข้างๆไงเนาะโน่ขึ้นมาก่อน ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโน่ ไม่ต้องใช้เจได ชีวิ
เอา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 
กระโดดไม่ได้ค่อยๆปีน
<laughs> กระโดดไม่ได้
ชีวิตโดนกุญแจมืออยู่นะครับแต่ว่าก็สามารถเดินได้เดินเหินและสามารถปีนบันไดได้ตามปกติ มา
อ้าว
มันปีฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเอาเป็นว่ามันน่าจะให้เราเข้าแหละ เราเอาชีวีมาส่งนะครับ โอเคไปทางนี้
There has to be a way through that door.
อ๋อมันใช้ดอยอ๋อไม่มันไม่มีดอย เอาโดนบูลลี่ว่ะ
โอ้ยโดนบูลลี่เหมือนกัน
Chuta.
เดี๋ยวพวกนี้มันชอบบูลลี่เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
รอนะรอนะ
No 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 ทำไม่ได้มันต้อง
เหมือนให้ไปข้างหลัง
ไม่เข้าไป มันไงตอนแรกอ่ะดันไปข้างหน้าแล้วนะ
เดี๋ยวดันไปให้ตรงกับมันดิได้ปะ
มันจะควิดอย่างเดียวเลยไม่ใช่อะไรหรอกเด็ดนะ มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยโอเคไม่ยุ่งกันอ๋อปิดอย่างนี้เลย
ไหนโอลองกัน
นี่อ๋อนี่มันหุ่นดอย เดี๋ยวก่อนขอหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว
รู้แล้ว เออใช่ต้องทำนี่แหละ
เนี่ยเรียบร้อย
What happened to a good old-fashioned
โอเค
โดยไป
อ๋อแล้วมันก็ใช้ตัวนี้
lock and key? How does this door work? Both need to be operated
อ่ะตาย
no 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 มันกระโดดนี้เดี๋ยวอันนั้นโอ้ใช้นี่เองแกบเบอร์
อ่ะ
เอ้ารีบลงทำไม
เปล่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วมันได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เกี่ยว
เย้
Now stay quiet and keep your
เฮ้ย ไม่
อยู่
eyes open.
เอาเก็บไปมันไม่
เงียบๆเราต้องมาหาฮานกันเดี๋ยวบนนะจิวี่ ไป แล้วเราก็มาถึงห้อง น่าจะห้องท้องพระโรงป่ะตรงนี้ฉากมันคุ้นๆมากเลย
นี่ จับบ้ามันที่อยู่จับบ้ามันต้องอยู่นี่แล้วสิ
ไปตามทางครับ นี่ไงฮัน เราต้องช่วยฮัน ฮัน เราต้องหาวิธีช่วยฮันก่อนเดี๋ยว มันต้องใช้พลังงานนี้ใช่ไหม นี่ใช้นี้ไปใส่นี่
ไอ้นี่
ปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็ละลายฮันเรียบร้อย ฮันฟินเหรอทำหน้าฟินเหรอเมื่อกี้
Your eyesight will return in time.
ถ้าใน เรื่องมันจะมองไม่เห็น
Who are you?
Someone who loves you.
นี่ไงอายไซยังไม่ return
นี่ ใครบางคนที่เจ้ารักไง
มี return อย่างเร็ว
เลลา
<laughs>
I know that laugh.
ฉันรู้จักการหัวเราะนั้น
Look, Jabba, I was just on my way to pay you back, but I got a little sidetracked.
ที่มันถ้าในเรื่องเจ้าหญิงต้องเป็นคนโดนจับ
มันช้าไปแล้วโซโล
You will take me to Jabba now.
เจ้าต้องพาข้าไปหาจับบ้านาว เจ้าต้องพาไปหาจับบ้าเดี๋ยวนี้ เป็นไส้กรอกสีที่ไม่น่ากินมากเลยสีเขียวเนี่ย
ใช้กรอกผัก
Lead the way.
สำหรับคนกินเจ
ไป ลง ไป
We are going to see Jabba.
เราแค่จะไปเจอกับชาวบ้าน
นี่มันคือตัวอะไร
Remind everyone I'm a guest of no importance, and they should not pay us any attention.
เฉย
Abroda Mangtaiga una potanda kusti. Nabazagumbabi.
ให้ทำอะไรเอ่ยรีบ เอาผิด เรียบร้อย
เป็นตัวอะไรในเรื่องนี้ไหม
บิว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  เป็นที่เหยียบมาเหยียบมา
Make him let us in and tell us where he keeps the blue milk.
Ostayi Atima Sukadukima Pula Milke.
ทำไมต้องเป็นบูมิว
น่าจะแพง
แพงอ่ะนี่ไงบูมิวอ๋อใช่ไอ้ลุกมันชอบดื่มบูมิวเว้ย ตามในเรื่องเลย
เฮ้ยมีอะไร
อ๋อ
You will help me get past this door.
Mihoba Road.
น้องเอาขูดมาดิ มาเราเติมพลังงานให้อันนั้นได้แล้วตอนแรกมันทำไม่ได้ แล้วก็มาเหยียบเหมือนเดิมแน่เลย
นี่มันดวงตาแห่ง Star Wars
เปิดง่ายๆอย่างนี้เลย
อ้าวไม่ต้องทำเหรอ มีอะไร
เอ้ากินเบอร์เกอร์หมดแล้วไอ้พวกนี้นี่
นี่มาแค่เอาสะพานลง นี่เอาถือดาบขนาดนั้น
ไม่ได้เอาสะพานลงสะพานลงมันคือตรงฝั่งนี้
ยังไม่เอาเรือลง
ลงไป
คนที่มันโดนไม้จิตโอเค
เดี๋ยวลงไปข้างล่างแป๊บนึงนะ จำได้ว่ามันมี ตรงนี้ให้เปิด มาเปิดหน่อย นี่งานศิลปะชั้นยอด เรียบร้อย
If you try to betray me, Bib, I'll tie your lekku in a bow.
Atinga Mileku Aboma Icheruki.
เปิดได้
Now, introduce me to your master.
เฮ้ยมัน
อ้าว
You will make sure that Jabba knows I am a Jedi Knight.
alert ว่ะ
Just in case the
มาแล้ว
Master, Yamano Pace Luke Skywalker, Jedi Knight.
ชุดนี้เลอา
You will bring Captain Solo and the Wookiee to me.
จะสะกดจิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
<laughs> มันเก่ง
<laughs> รู้สึกไอ้ตรงนี้ก็ติดขาดเหมือนกัน อ้าวล่วงลงไปเลย
Oh no, the Rancor!
ตัวแรงคอ น่ากลัวจริงๆกินไปแล้ว
กินอร่อย
มาอ้าว ทำไม แรงคอแล้วโน่เล่นเป็นตัวอะไรเล่นเป็นไอตัวหมูเขียวๆเหรอ
เป็นหมูเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยว
เฮ้ยหมูอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
He says his Rancor is excited to know what a Jedi feels like.
ฟั น อ๋อถ้ามัน
ซับมันซับมันซับมัน
ระวังระวังระวังกดออกโอเคฟันไหมนี่ฟัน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  ฟัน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  ระวังระวัง
เฮ้ยแตก
ยังแค่ครึ่งหลอด ปึ๊บหลบมา
เอื้อ เอ้า
โดนแดกกดบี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 
อย่า
อย่าโดนแดก
นี่ ไป
นี่ฟัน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 
เอาแล้วดาบไปไหน
ไม่รู้มีแต่กระดูก
อ๋อดาบโดนยึดไปแน่เลย
หลบหลบหลบ ฟันฟันฟัน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนี่แน่แรงคอเหรอโดนกระดูกทุบหัวไป หัวกะโหลก
อ้าวอะไรวะ
โอ้
แตกอ้าว
เอ้ายังไม่ตายเฉย
รอดเฉย ให้ลงที่ทีเดียว
เอาโซโลกับบูกี้ ไป
His High Exaltedness, the great Jabba the Hutt, has decreed that you are to be cast into the pit of Kaku, the nesting place of the
ฉันโกรธแล้ว เราจะไปเทเจ้าใส่คาโกกัน
Sarlacc.
That's the last mistake you'll ever make.
เป็นความผิดพลาดที่เจ้าจะทำเฮ้ย คาริเซียนอยู่นี่เองเหรอ
ใช่เหรอมันคือคาริเซียนเหรอ
เออคาริเซียนเว้ย นี่มียานออกมาต้องถ่ายเซลฟี่หน่อย
กล้องคนละรอบ อ้าว อ่ะ2D2 ชิวไป
Where have you
เฮ้ย
อ่ะคาริเซียน
been?
คาริเซียนกลายเป็นตัวนี้แล้ว
You were meant to be on that barge. You're serving in the VIP lounge. Is this all part of the plan?
นี่เป็น part of the plan ทุกอย่างมันเป็นแผน
I have a plan <laughs>
Dutch <laughs> โอ้ เราต้อง
เข้าโหมด free play
เย้
เก็บได้เยอะเหมือนกันเนี่ย
ไม่
ไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
Let's get a move on. If we don't
เฮ้ยโคตร
นะ
get there
เท่
เราต้องไป
soon, there'll be Sarlacc chow.
R2D2 โคตรเท่
ตรงนั้น
I hope so.
ไป นี่ตรงนี้ ทำแผนต่อ ไป ชอบชุดนี้ของคาริเซียนมากเลยจริง
เดี๋ยวนะจังหวะนี้มันมาช่วยด้วยเหรอในเนื้อเรื่องจำไม่ได้
คาริเซียนจำไม่ได้คิดว่าไม่นะ
อยู่ด้วยเหรอ
คิดว่าไม่ อันนี้เป็นหลุม
หนอนทะเลทราย อ้าวหาย
อ้าวหายไปแล้วคนหนึ่ง
His Excellency hopes that you will die honorably.
<laughs> อ้าว
อ่ะอด
<laughs> อ๋อ ดาบมันอยู่กับ R2D2 ไง นี่ นมแล้วก็ อย่างเท่
นี่ถ้าใครต้องกลับไปดูในเรื่องไงจะมีฉากที่ลุกเตะไม่โดน <laughs> แต่มันล้ม
เอาเหรอ เราล้มมันนะ
เออ เออเตะแต่ศัตรูล้มแต่เตะไม่โดนนะ ห่างกันเป็นไม้บรรทัดอะ
นี่เราขึ้นมาบนเรือได้แล้ว
อ๋อ
โมบ้าบอกโมโห ไม่มีน้ำให้กิน มา
เด็กๆต้องดื่มบลูมิลนะ
โมบ้าเฟส
จะได้โต
ตัวที่เท่มาก
อ้าว
I hate that bounty hunter.
ผมเป็น ลูก
ไป โนโซโซ
เฮ้ยมีดาบที่มัน
ยิงกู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 ยิง
ด้วย ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
อยู่นี่มันอยู่นี่นี่ยิงอยู่นี่ยิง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 ไม่ให้มันทำอะไรเลยนี่
อ้าวแตกลูกแตก
อ้าว ลูกแตกทำไมลูกแตกอ่ะ
โดนระเบิด
โอ๊ย
ลูกโดนระเบิด
โอ้ยระเบิดข้างหลัง เป็นแค่โมบ้าเฟสจะสู้ คาริเซียนเหรอ นี่ หลอดสองเหรอ
จับก่อน
โอ้มันไปแล้ว
ไปไหนจ๊ะ
เอ้า มา อยู่แค่นั้นนกปลาดาบเอาน่าจะได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เด็กเครื่องยิงใช่ไหม
เอ้ย สวยดี นี่ ตายไป
ล่วงล่วง
ล่วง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 ยิงยิงยิง
ดูหนอนไป
แค่ฟู โมบ้าอยู่ไหนโอ้ โมบ้า ความเก่งมันคืออะไรไม่รู้จัก
เก่งในภาคอื่น เก่งในแมนดาโลเรียน
เราถึงเวลาหนีแล้วไปเราไปไหนต่อ อ๋อนี่นี่นี่โอ้โหมีทวน ไป
โอ้โหนี่มันโคตรผิว ลุก สายผิว ไปไหนอะ
ไปวาง นี่เอามาวางนี้ ตรงนี้
จบสิ ใช่เหรอ
วางข้างบน
วางวาง
แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งไปวางซ้อน วางซ้อนนั่นแหละวางเลยนั่นแหละ ถึงแล้ว
แล้วเนี่ย
Hey, R2, thanks for your help.
มันค้างว่ะ
กระโดดขึ้นมานี่ นี่มี
You better know what you're doing.
ทวนมีทวนมีทวน ทวนทวนทวน
ให้อาทูทำอะไรสักอย่าง
ทวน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 โอ้โทษ อันนี้เป็นไรปืนยิงมัน ไม่มีตัวให้ยิงนี่ป่ะ โอเค
R2, go get Leia. We'll hold off Jabba's guards.
ไป อาทูไปหา เลอาแล้วที่เหลือเราจะโค
I'm getting out of here!
กาดเอง อย่าบอกนะ ต้องสู้กับจับบ้าเดอะฮัทโดยใช้เลอากับ
โดนตบ
R2D2
Will you shut up already?
ไป ไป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 จับบ้าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ
โดนต่อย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 
กระทืบจับบ้ากระทืบจับบ้า
อ้าว เอาโอ้ยโอ้ยกระเด็น
โอ้ยกระเด็นเลย กระทืบจับบ้ากระทืบจับบ้าต่อ
Party's over. Time for you to leave.
เดี๋ยว ต้องเคลียร์ลูกน้องก่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ R2D2 แล้วสู้ไม่ได้หรอกนี่ โอเค
บ้า
มาจับบ้าอ๋อต้องไปตีตัวละตัวเล็กเนาะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ เอ้าสรุปจับบ้าคือตัวเล็กเนี่ยเหรอ โอ๊ย
มันคือซาลาเลสครับ เดินไม่ได้
นี่เรียบร้อยอ๋อเรียบร้อยตายละ
แต่เตะ
มามันอยู่กับจับบ้าแล้วถึงจะตีจับบ้าได้
Let's hit him hard before he can see us coming.
ไปตีจับบ้าตีจับบ้า
ป่าเลย
จับบ้านี่มัน
โดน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 ลุมหมู
นี่
เอาโดนโดน เว้ย
นี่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  ต้องตีตัวเล็กต้องตีตัวเล็กโอ๊ยอย่าตีกันอย่าตีกัน
ตีกันตี กันเอง
If I ever meet this thing again, too soon.
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ไหนไหนตัวเล็กไหนตัวเล็ก
โดน
โอ๊ยมันตดใจ นี่นี่นี่อีกทีเดียวอีกสองที นี่แน่เรียบร้อย มาเตรียมตีจับบ้าต่อ
เอาพี่เดี๋ยวฮัท
That mangy monkey lizard isn't completely useless after all.
มังกี้มันทำอะไรไม่ได้เลย ตัดโซ่เรียบร้อย พา R2D2 หนี พา CTPO หนีด้วย อนาจิตอนิจใจ เงื้อ
หาย
จริงๆจะไม่ตายเนี่ย ไป
Come on.
ไปกันเถอะ มากันหมดเลย
Let's go! And don't forget the droids.
Run away.
ไปหนีไปแล้ว ได้ดอยมาสองตัวอ๋อดอยมันตกลงไปนี่เนาะใช่ไหม
ใช่
I'll meet you back at the fleet.
อ้าว ทำไมมันลงอ่ะ
อ๋อมันเป็นมันไว้สำหรับไอยานไอ X-Wing ของลุก โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับ
I need to finish my
อ๋อ
สำหรับ part นี้นะครับ
training with Master Yoda.
การหนี
You ready to go to Dagobah?
กลับมา
ของฮันโซโลไปช่วยฮันโซโลแล้วก็ได้ต่อสู้กับจับบ้าเดอะฮันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับกล้องช่องกล้องโอ้โหนะครับแล้วสำหรับคลิปหน้าก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เจไดแล้วโพ้ย เจไดแล้วเปรี้ยวได้ชืบมาปาโอเค